สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้เรากลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์กับครูจอยค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการใช้เครื่องหมายบวกและการบวกที่มีผลบวกไม่เกินเก้าค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนเรื่องต่อไป เราไปทบทวนความรู้ที่เราได้เรียนต่อจากครั้งที่แล้วก่อนนะคะ ครั้งที่แล้วคุณครูสอนเรื่องความหมายของการบวกไปแล้วใช่ไหมคะ จากภาพนักเรียนจะเห็นว่าเป็นภาพของอะไรคะ เป็นภาพของต้นไม้นั่นเองค่ะ แม่ปลูกต้นไม้สองต้น แล้วก็ปลูกเพิ่มอีกหกต้น รวมเป็นกี่ต้นคะ เรามาช่วยกันนับต้นไม้ของคุณแม่ที่ปลูกนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ดังนั้นคุณแม่ปลูกต้นไม้ทั้งหมด แปด ต้นค่ะ หรือเราจะนับจาก สอง ไปอีก หก ก็ได้นะคะ หรือจะนับต่อจาก หก ไป สอง ก็ได้เช่นกันค่ะ ซึ่งคำตอบจะได้เท่ากันก็คือ แปด ต้นนะคะ ต่อไปเป็นรูปดอกไม้ค่ะ ดอกไม้สี่ดอกกับดอกไม้สามดอก รวมเป็นดอกไม้กี่ดอกไปนับกันค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด ดอก แสดงว่ามีดอกไม้ทั้งหมดอยู่ เจ็ด ดอกนั่นเองค่ะ หรือเราจะใช้การนับต่อก็ได้นะคะ เช่น นับต่อจาก สี่ ไปอีก สาม จำนวนก็เป็น สี่ ห้า หก เจ็ด ซึ่งได้คำตอบเท่ากันค่ะ อันนี้คือเรื่องความหมายของการบวกที่คุณครูสอนไปในครั้งที่แล้วนะคะ สำหรับวันนี้เราจะเรียนการใช้เครื่องหมายการบวกค่ะ จากภาพจะเห็นว่ามีรูปของเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงใช่ไหมคะ มีเด็กผู้ชายอยู่สามคนค่ะ กับเด็กผู้หญิงสองคน โจทย์ถามว่ารวมเป็นเด็กกี่คน แสดงว่าโจทย์ข้อนี้เขาให้เอาจำนวนของเด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงมารวมกัน ซึ่งเป็นการบวกนั่นเองค่ะ ดังนั้น เราก็แปลโจทย์นะคะ เราก็จะได้ว่า สาม รวมกับ สอง เท่ากับเท่าไหร่ อันนี้ เป็นการแปลงจากโจทย์อีกทีนึงนะคะ เพื่อให้นักเรียนเข้าใจมากยิ่งขึ้นค่ะ ต่อไปคุณครูจะใช้สัญลักษณ์เข้ามาช่วยนะคะ เลขสามยังเหมือนเดิมค่ะ เพราะเป็นสัญลักษณ์แทนจำนวนสามอยู่แล้ว คำว่ารวมกับ รวมกับเราจะใช้แทนด้วยเครื่องหมายบวกค่ะ บวกกับเท่าไหร่ บวกกับสอง สองเป็นสัญลักษณ์จำนวนอยู่แล้วนะคะ เท่ากับแทนด้วยเครื่องหมายเท่ากับ เท่าไหร่แทนด้วยช่องสี่เหลี่ยมนะคะ ดังนั้นเราจะได้ประโยคสัญลักษณ์ ซึ่งอ่านว่าสามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะ ต่อไปเมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์ดังนั้นเราก็สามารถหาคำตอบได้นะคะ ซึ่งสามบวกสองเท่ากับเท่าไหร่ ลองคำนวณดูโดยใช้การนับจำนวนเด็ก หรือใช้การนับต่อก็ได้ค่ะ เช่นอ่ะครั้งแรกเราใช้การนับจำนวนเด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายก็จะเป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ซึ่งคำตอบได้ก็คือ ห้า คนนั่นเองค่ะ หรือเราจะนับต่อจากเด็กผู้ชาย สาม คนไปหาเด็กผู้หญิงอีก สอง คนก็คือ สาม แล้ว สี่ ห้า ซึ่งได้คำตอบเท่ากันค่ะ หรือเราจะนับจากจำนวนของผู้หญิง สอง คน ไปหาเด็กผู้ชายอีก สาม คนจาก สอง แล้ว สาม สี่ ห้า ซึ่งได้คำตอบเท่ากันนะคะ จาก สามบวกสอง เท่ากับ ห้า เราจะเห็นว่าจำนวน สาม กับ สอง คือจำนวนที่นำมาบวกกัน โดยมีจำนวน สาม เป็นตัวตั้ง และจำนวน สอง เป็นตัวบวกค่ะ แล้ว ห้า ห้า คืออะไร ห้า ก็คือผลบวกนั่นเองค่ะ ผลบวกเกิดจาก สาม บวก สอง นั่นเองค่ะ เครื่องหมายบวกเราใช้แทนการบวกหรือการรวมกันของจำนวนนะคะ ส่วนเครื่องหมายเท่ากับเราใช้แทนการเท่ากันนะคะ การเท่ากันในที่นี้ก็คือเท่ากันทางฝั่งของจำนวนที่นำมาบวกกัน ต้องเท่ากับจำนวนผลบวกนั่นเองค่ะ เรามาดูตัวอย่างนะคะ จากภาพจะเห็นว่าเป็นรูปแม่ไก่กับลูกไก่นะคะ นักเรียนอ่านโจทย์ตามคุณครูนะคะ แม่ไก่หนึ่งตัว กับลูกไก่สามตัว มีไก่ทั้งหมดกี่ตัว จากโจทย์เราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์ค่ะ เขาถามว่ามีไก่ทั้งหมดกี่ตัว แสดงว่าโจทย์ข้อนี้ให้นำแม่ไก่กับลูกไก่มารวมกันใช่ไหมคะ ดังนั้นประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือ หนึ่ง บวก สาม เท่ากับเท่าไหร่ เมื่อได้ประโยคสัญลักษณ์แล้วต่อไปเราไปหาคำตอบกันค่ะ หนึ่งบวกสาม ก็คือ มีแม่ไก่หนึ่งตัวกับลูกไก่สามตัว เอามารวมกัน ดังนั้นนับรวมกันได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ดังนั้นข้อนี้มีไก่ทั้งหมด สี่ตัวนะคะ หรือเราจะใช้การนับต่อ โดยที่นับจากแม่ไก่ไปหาลูกไก่ หนึ่งแล้วอะไร สอง สาม สี่ ซึ่งได้คำตอบเท่ากันค่ะ ต่อไปตัวอย่างต่อไปนะคะ เป็นรูปไอศครีมค่ะ ไอศครีมห้าแท่ง ซื้อเพิ่มอีกหนึ่งแท่ง มีไอศครีมทั้งหมดกี่แท่ง เราจะมาเขียนประโยคสัญลักษณ์กันนะคะ ไอศครีมห้าแท่งแทนด้วยเลขห้าค่ะ ซื้อเพิ่มแสดงว่ามีไอศครีมเพิ่มขึ้นก็คือการบวกนั่นเอง บวกกับกี่แท่งคะ ก็บวกกับหนึ่งแท่งค่ะ ห้าบวกหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่ เราจะมาหาคำตอบกันนะคะ ห้าบวกหนึ่งได้ก็คือ นับต่อจากห้าไปอีกหนึ่ง ห้าแล้ว หก ดังนั้นข้อนี้มีไอศครีมทั้งหมด หก แท่งนั่นเองค่ะ อันนี้คือ การใช้เครื่องหมายบวกนะคะ เราจะนำเครื่องหมายบวกมาเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์แล้วก็หาคำตอบค่ะ ต่อไปคุณครูจะตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนนะคะ ที่คุณครูสอนไปวันนี้ว่านักเรียนเข้าใจหรือไม่ อ่านโจทย์ตามคุณครูค่ะ ขนมกล้วยสามห่อ กับขนมตาลสามห่อ มีขนมทั้งหมดกี่ห่อ คุณครูจะให้นักเรียนเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะ จากขนมตาลสามห่อกับขนมกล้วยสามห่อรวมเป็นขนมทั้งหมดกี่ห่อ เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไร ให้เวลาสามวินาทีค่ะ จากโจทย์ขนมกล้วยสามห่อกับขนมตาลสามห่อมีขนมทั้งหมดกี่ห่อเขียนประโยคสัญลักษณ์ได้ก็คือ สามบวกสามเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะสามมาจากไหนสามตัวแรกมาจากขนมตาลสามห่อสามตัวที่สองคือ ขออภัยค่ะสามตัวแรกมาจากขนมกล้วยสามห่อสามตัวที่สองคือขนมตาลสามห่อนะคะเอามารวมกันก็คือเขียนด้วยเครื่องหมายบวกแล้วสามบวกสามได้คำตอบเท่าไหร่คะ ไปช่วยกันคิดค่ะคุณครูให้เวลาสามวินาทีเหมือนเดิมค่ะ ได้คำตอบก็คือสามบวกสามได้ หกนั่นเองใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองด้วยค่ะ สามบวกสามทำไมถึงได้หกก็คือนับต่อจากสามไปอีกสามจำนวนสามแล้วสี่ ห้า หกดังนั้นข้อนี้ตอบหกนั่นเองค่ะไปดูข้อต่อไปนะคะ ข้อนี้เป็นรูปใบไม้ค่ะนักเรียนอ่านโจทย์ตามคุณครูนะคะใบไม้สองใบ กับใบไม้ห้าใบ มีใบไม้ทั้งหมดกี่ใบ เราจะนำจากโจทย์มาเขียนประโยคสัญลักษณ์นะคะให้นักเรียนลองคิดสิคะว่าประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้คืออะไร ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือสองบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะสองมาจากไหนสองมาจากใบไม้สองใบอันแรกนะคะห้ามาจากไหนห้ามาจากใบไม้กลุ่มที่สองนั่นเองค่ะเอามาบวกกันนะคะ แล้วสองบวกห้าล่ะคะเท่ากับเท่าไหร่ คิดค่ะ สองบวกห้าเท่ากับ เจ็ดนั่นเองค่ะใครตอบถูกปรบมือตัวเอง สองบวกห้าทำไมถึงได้เจ็ดคะ ก็นับต่อจากสองไปอีกห้าจำนวนสองแล้วสาม สี่ ห้า หก เจ็ดดังนั้นใบไม้มีทั้งหมดเจ็ดใบนั่นเองค่ะ อีกสักหนึ่งข้อค่ะ จากข้อนี้นะคะเป็นรูปมังคุดกับส้มค่ะนักเรียนอ่านโจทย์ตามคุณครูนะคะมังคุดหกผล ส้มสามผล มีผลไม้ทั้งหมดกี่ผล เขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้อย่างไรคะช่วยกันคิดค่ะ ประโยคสัญลักษณ์ข้อนี้ก็คือหกบวกสามเท่ากับเท่าไหร่นั่นเองค่ะหกมาจากไหนหกมาจากจำนวนของมังคุดค่ะสามมาจากไหนสามมาจากจำนวนของส้มค่ะแล้วนำมาเขียน นำมาเขียนในรูปของการบวกได้ก็คือหกบวกสามเท่ากับเท่าไหร่นะคะแล้วหกบวกสามเท่ากับเท่าไหร่ช่วยกันหาคำตอบค่ะ หกบวกสามได้คำตอบก็คือ เก้านั่นเองค่ะใครตอบถูกปรบมือให้ตัวเองเลยค่ะ วิธีการหาคำตอบหกบวกสามทำไมถึงได้เก้าก็คือเรานับต่อจากหกไปอีกสามจำนวนนั่นเองค่ะหกแล้วไล่เจ็ด แปด เก้าซึ่งได้คำตอบเท่ากับเก้านั่นเองค่ะ สำหรับการเรียนในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องการเขียนเครื่องหมายบวกค่ะ การบวกเราสามารถเขียนในรูปประโยคสัญลักษณ์ได้นะคะ เครื่องหมายบวกเป็นสัญลักษณ์แสดงการบวก ใช้เขียนระหว่างตัวเลขแสดงจำนวนสองจำนวนที่นำมารวมกันค่ะ ส่วนเครื่องหมายเท่ากับเป็นสัญลักษณ์ที่แสดงความเท่ากันของข้อความสองข้อความนะคะ สำหรับเกร็ดน่ารู้ในวันนี้ค่ะ เครื่องหมายคือสิ่งที่ทำขึ้นแสดงความหมายเพื่อให้เราจดจำได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะ นักเรียนอย่าลืมกลับไปทบทวน และฝึกเขียนประโยคสัญลักษณ์และหาคำตอบด้วยนะคะ แล้วเราจะกลับมาพบกันใหม่ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ